อ่าสวัสดีทุกท่านอีกรอบนะครับ วันนี้เรากลับมากับเกม Need for Speed World ครับ แล้วก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมากับแขกรับเชิญของเรานะครับ คุณ Swinging Call นะครับ ขอเสียงหน่อยครับ
อ่าสวัสดีครับพ่อ
เฮ้ย พูดดีๆไอ้สัตว์แขกรับเชิญ เออ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ แล้วก็จะเอ่อ private match ไปเลยนะครับ แล้วก็กดโอเคไป กด Swinging Call
เฮียอะไรกูดิฟอยู่
ดิบแม่มึงอะ <laughs> Invite to race นะครับ กด accept ไปสัตว์
อีกนอได้ไหม
ignore แม่มึงดิ
ไอ้เฮียกูไม่มีแมกเนตแล้วกูกลัวกูกลัว
เฮ้ย โอเค เกมนี้เขาต้องห้ามใช้ ห้ามใช้ magnet ห้ามใช้อะไรเลยนะครับ ห้ามใช้
ไม่สนกูใช้ได้
โอเคไหม ห้ามใช้ ไอ้สัตว์ ไอ้แพนด้านรก
เกม เขามีมาให้เราต้องก็ต้องใช้นะครับ
ห้ามห้ามใช้ครับ ห้ามใช้ครับ เป็นเป็นกฎของ channel ของผมนะครับ ห้ามโกงครับ
โกเกียอะไรกูใช้ใน item เองมึงก็ใช้ไม่เป็นไอ้กาก
มึงอะไรไอสัตว์ โอ้ยยาสีสวยรถ
เห็นไหมเขาเรียกว่าสีแฟนน่ารักอ่ะโอ้ยกูไปก่อนนะมึงเอ้ย
ไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยพ่อเลย
มึงชนกูหาแม่มึงดิ
กูพ่อ
อุ้ยเหี้ยแม่งชนกูไอสัตว์ขี้โกง
อย่าบอกหน่อยว่ามึงกูจะฆ่าพ่อมึง
กูจะฆ่าแม่มึง ไอ้เหี้ยรถ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้สัตว์รถแม่ง
กูไม่ได้ใช้แม็กเนตนะมึงชน
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ได้เชี่ยเอิร์ธมึงอยากเล่นใช่ไหมกูจะให้มึงเล่น มึงได้สนุกแน่ ทำเชี่ยอะไรมึงเนี่ย
ไปเด็ด ไอ้เหี้ยชนโอ้ตาย
<laughs> โอ
นำอยู่เว้ย้
ย โอ้ยสวิงกิ้งคอกาก โอ้ย โอ้ย
โอ้โหกูชื่อเอิร์ธ
เอิร์ธ ไอ้โลก
เหี้ยเอ้ย
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ย
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ดิฟโอ้แฟนตาซีสายฟ้าโอ
ไป้แล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว อู้อู้เย่บิชอู้อู้ อู้ อู้อู้เย่ฮ่าฮ่ามึงตามกูไม่ทันหรอกไอ้สัตว์ ไอ้ควาย ไอ้ควายกากอู
เดี๋ยว้เว้ยกูมีไอเทม
ห้ามใช้ item ไอ้เหี้ย
ร้อยสิบสี่แล้วนะครับตอนนี้
เฮ้ยห้ามใช้ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ กูบอกว่ามึงห้ามใช้
เฮ้ย
item ไอ้เชี่ยเอิร์ธ
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้แม่มึงอะ
ไอพี่ทำไมมึงขับนิ่มนวลจังวะ น่ารักอ่ะ
นิ่มนวลเหี้ยเลยกูชนไปมาแล้วเนี่ย
น่ารักอ่ะ
โอ้น่ารักอะ กูน่ารักอะแต่มึงอะหน้าเละอะ
เออไอ้กากเอ้ยกูมาแล้วไอ้เหี้ยทำไมรถมึง
<laughs> ขอบคุณ
ไอ้สัตว์กูจะเข้า
ว้าว ไอสัตว์ว้าวเย่เบช เออคุณมีความรู้สึกไงครับที่คุณเพิ่งแพ้ไปเมื่อกี้ครับ
โอ้
พ่อมึงแม่มึงดิ โอ้ไอ้กากเอ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้
พ่อมึงพ่อมึงโอเคครับคุณสวิงกิ้งคอครับคุณจะแก้ตัวอีกไหมครับ
ไม่ว่า
เออ
กูจะไปหา treasure hunt ไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวไปด้วยกันไอ้สัตว์
มึงตาม
เฮ้ยอันนี้วันคริสต์มาสไอ้สัตว์
ตามกูมาดิเอาแล้วมึงอยู่ไหนอะ
วันคริสต์มาสวันคริสต์มาสเราไปด้วยกัน เนี่ย
ทีพีมึงอยู่ไหนอะ
เออแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้มึงกด N ดิ ไอ M M M ไม่ใช่ N
กด เอ็ม เหรอแล้วไงวะ
เออเออแล้วก็นะครับเออ
เนี่ยกูเห็นรถมึง
ไปที่กล้องถ่ายรูป
ฮะอะไรนะ
ไหนมึงเห็นรถมึงเห็นรถกูแล้วเหรอ
ยัง
ไอ้สัส
แล้วอยู่ไหนเนี่ย
มึงรอแถวนั้นแหละ
กูรออยู่ตรงเนี้ยแหละไอ้ตรงที่มันเป็น เนี่ยแหละที่ให้แข่งเนี่ยไอ้สัตว์ลูกศรน่ะ
กูรู้สึกว่ากูจะมาผิดที่นะครับ
แล้วมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน
กูไม่รู้กูเมา
โอ้ยไม่ยินเสียงเหี้ยอะไรมึงเลย แป๊บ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  audio
โอ้ยเหี้ย
เหลือแค่ยี่สิบพอนะครับ โอเค
เออใช่ยี่สิบพอก็พอไอ้สัตว์
โอเคครับคุณอยู่ไหนครับ
มาทำเหี้ย กูก็ไม่รู้ ชนของโอ้ย
มึงอยู่ไหน
กูไม่รู้ กูก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ย งั้นกูจะเอ้ยนั่นไงแชร์เปล่าวะ
รถสีแปนๆนะครับ
เอ้าไม่ใช่นี่วะ มึงอยู่ไหนเนี่ย
มึง teleport มากูดิ
teleport หามึงได้ไง เฮ้ย swinging call has invite you join a group accept bitch อ่ะแล้วไงต่อวะ
แล้วก็
ในโลกนี้ก็จะมีทั้งแค่กูใช่ไหมแค่กูกับมึง
teleport to แล้วก็ teleport to friend อ่ะ กูบอกให้มึง teleport to friend ไอ้สัตว์ ที่หมาอะไร
Whisper เหรอเนี่ย teleport to friend
teleport to friend
เนี่ยกูกดแล้วไอ้สัสเอามึงอยู่ไหนเนี่ยกู teleport มาหามึงแล้วเนี่ย
แล้วมึงก็รอ
โอ้ยโลกนี้ช่างอ้างว้างนี่ไงไอ้ swinging car มึงมาเร็ว
อ่านี่ไง เดี๋ยว
มึงนำไปเลยสัตว์ เฮ้ย
เปล่านะ เลี้ยงคออะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> แล้วกูไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยรอกูด้วยรอกูด้วย เร็วเร็วมึงเร็วดิมึงเร็วดิ
โอเค อ่ะตามกูมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเบาๆชิวๆแม่มึงอะ
ขับแบบชิว
อยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้ยเหี้ยกระตุก เฮ้ย มาเจอกูหน่อย
ๆอากาศเลยเดี๋ยวปัดแดดดิไฟฟ้ากู
โอ้โหเอามึงอยู่ไหนเนี่ย
อ่ะ มันก็อยู่ข้างๆมึงเลยตรงไปตรงไปเรื่อยตรงไปเรื่อย
อือหือ
ปัดแดดดิไฟฟ้าไอ้เหี้ยชนเลย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่แถวบ้านมึงไงไอ้สัส
อยู่ไหนแล้วเนี่ยไอสัตว์มึงอะ
มึง teleport มาดิ
โหยเหี้ย
แล้วกูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้วไอ้เหี้ยกระตุกนั่นน่ะเออกูเห็นมึงแล้ว
กระตุกว่ะ เฮ้ยปาตามกูมา
เฮ้ย บอก
ตามกูมา
เออกูตามมึงดีกว่ากูฉลาดกว่ามึงเยอะ
ตามกูมา เฮ้ยเชี่ยกระตุกอะ
เฮ้ยหายไปไหนแล้ววะ
เนี่ยกูอยู่เนี่ย ในอุโมงค์นั่นแหละไอสัตว์ตามมา ทำไมมันกระตุกงี้วะ
โอ้ยกากเอ้ย ออกอุโมงค์ไปยัง
โอ้ยเหี้ย มา
เห็นมึงแล้วไอ้เหี้ยไปนู่นแล้ว
ตาม ตามกูมาไอสัตว์
ไอ้เหี้ยทำไมไปเร็วจังวะ
รถกูรถกูแรงอ่ะ ตามกูมาตามกูมา
ตามพ่อกูไม่เห็นมึงแล้วเลย
โอ้ยเหี้ยกากว่ะขับแม่งก็ช้า
กาก
เราไปหาสนามใหม่กันเถอะ
เออ
แล้วก็มาแข่ง private กันอีกรอบแล้วก็รู้เลยรู้ดำรู้แดงไปเลย
รู้เขียวรู้ฟ้าเว้ยไอ้สัส
กูสีขาวไอ้สัตว์
อืมกูสีเหี้ยอะไรไม่รู้กูก็ไม่รู้อะ
กูไปหา
ไอ้เหี้ยมึง
เฮ้ยกู
นี่มึงมา stadium ดิ
สเตเดียมแม่งดิ กูหา
ไอ้ที่ถ่าย
กูกำลังหาสนามอยู่ในมึงเห็นไหม
กูไม่เห็นมึงอ่ะ
ไอ้ควย
ตอนนี้กำลังขับรถ ด้วยความเร็วหนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เออ ทำลายเขาของ โอ้ยดีบ สุดยอด ตอนนี้ผมกำลัง
เฮ้ยเอ้ย โอ้โห
โอ้ยปุ๊บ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  อืมชิวจริงๆ อุ้ยแม่งมึง
โอ้ไอ้เหี้ยรถลอยได้ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยซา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 
เอ้ยมึงอยู่ไหนแล้วเนี่ยเอ้ยช่างแม่งเหอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูทีพีไปหา
พีพีอะไร
teleport นี่ควาย
ขอโทษครับพี่ผมบ้านนอกจริงๆเลย เอ้ย bitch bitch โอ้โหสุดยอด เฮ้ยสนามแม่งกากวะไม่มีเลยอะ อยู่ไหนมึงอยู่ไหน
เฮีย ดวงดาวเต็มท้องฟ้ากูกำลังเดินไป โอ้ยเฮียเอ้ยให้กูบอกไปเลยไป
ถัง อ่าครับ
เกมนี้มีมอไซค์ไหมวะ
ไม่ใช่ จี ที เอ ผมกำลังขับออกนอกเมืองนะครับ มึงอยู่ไหน โอ้โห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 
เออ มึงอยู่นิ่งๆก่อน
ได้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  นี่ไงไอ้สวิงกิ้งคอตามกูมา
มึงอย่าไปเร็วเยอะอย่าไปเร็วเยอะ
เร็ว
เห็นมึงโอ้โหเชี่ยชนเยอะแยะมากมายมึง
เราต้อง เร็ว
กูตามตูดมึงอยู่กูเป็นยานายก้าไงสัตว์
โอ้ตุ้มตุ้ม วู้ฮู้ bitch come on
กระตุกได้โลเลยมั้ย
วู้ฮู้ เฮ้ยบินอีกรอบ ตูมดิฟ X
สัตว์เอ้ยจะดีมึงไม่บอกกู
<laughs> มึงตามมาสัตว์
โอ้ กูอยู่หลังมึงเนี่ย
ดิฟ เฮ้ยเหี้ย
เนี่ย
เฮ้ยมีอะไรน่าเล่นแล้วไอ้สัตว์
โอ้ย
<laughs> นี่ไง กูจะทำรถบินไอ้เหี้ย
ไหน ไหนวะ
เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย บิน อุ้ยอ้าวไอ้เหี้ยไม่บินนี่วะ
อ๋อ
<laughs> เฮ้ยไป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  กูนึกว่ามันจะบินเฮ้ยผมมึงใช่ไหมเออ ดิบ
โอ้นี่มึงรีบแล้วเหรอ
เฮ้ยนี่นี่ชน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 บูมเอื้อ
ไม่ฮะ โอ้โอ้ยเฮียกูโดนทับ
<laughs> ไอ้กากมึงมาเลย กูหาสนามไม่เจออะ
ก็ขับมาเล่นๆอย่างเงี้ย
ไอ้ย่าน้ำตกน้ำตกหนูจะเล่นน้ำตกตูม
ง่าย โอ้กากซาร่ามึงอะ
<laughs>
หายไปไหนแล้วมึงอะ
กูอยู่นี่
โอ้โหชนไปเรื่อยมึงอะเออ
เอา ชาวล็อกที่ดีต้องขับบนฟุตบาทมันรู้เปล่า
เออ โอ้โหมึงได้ยินเสียงเฮียอะไรวะชนแม่งไอ้เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยตุยหลังตุยหลังกูคืออาเบะ
เฮ้ย
บูม
เฮ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยอุ้ยกูกำลังมุ่งหน้าไปที่ภูเขาฟูจิ
อ๋อกูเห็นมึงละ เย้ยมึง กูขอฟูจิพ่อเดี๋ยวมันจะถึงเมื่อไหร่วะ
<laughs>
นี่มันไม่ใช่ญี่ปุ่นนะเว้ย
ไอ้เหี้ยออกไปถอยถอยเออ
เป็นญี่ปุ่นก็จะไปตุยอาโออินานแล้วโอ้โหเป็นผัวมึงรู้ไหม
โอ้ อ่า
เมียมึงเซ็กจัดนะเว้ย
จะติดเลทป่ะครับ <laughs> มึงเนี่ยนะเซ็กจัด
มั้ง
โอ้กูฟ้องแฟนมึงแน่ <laughs> เงียบเงียบ
ตบ
มึงอยู่ไหน
เย้ยกูตามมึงไม่ทันเนี่ย
กูขับเร็วเกิน
เฮ้ยกูตาม
เอ้ยนี่ขึ้นมาทางนี้ทางเดิม <laughs> นี่เราขับวนใช่ไหมเนี่ย
ทันแล้ว โอ้ยเหี้ยมึงจะเลี้ยวพ่อ
เฮ้ยเราขับวน
เออ
เราขับวนนี่หว่า
เออมึงเพิ่งรู้ไอ้สัตว์
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้
นี่มึงหยุดมึงหยุดรอก่อนมึงหยุดรอกูก่อนมึงหยุดรอกูก่อนไอ้สัต้ว์กดยังไง
โอ เหี้ยเนี่ยเนี่ยขึ้นเลยขึ้นเลย
นึงกูกด F มันดีว่าไอ้สัตว์
มึงมามึงมา
อ่าเด้
Yeah bitch
เอ้บิดพองอ่ะบิดคืออะไรกูยังไม่รู้เรื่องเลย
นี่ทางเล็กทางเล็กทางเล็กๆ
อ๋อ เย้ยเซ็กจัดพอ
อุ้ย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 บินเอาไม่บินนี่หว่า
ลูก
กูอยากให้รถกูบินกูอยากเห็นรถกูบินได้ไอ้เหี้ย
พ่อกูเชื่อว่าคนไทยบินได้ครับ
โอ้ดีบดีบดีบหนีอ้าวไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนวะ
อยู่ตามตูนมึงเป็นดอเบะมึงเห็นไหม
โอ้ยเหี้ย ไหนใช่อาเบะมึงอยู่ไหน
ไอ้แค่กูตามไม่ทันมึงละ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ขับไปเล่นเลย
เออเดี๋ยวกูไปหาสนามก่อน
เออ
โอ
เย้ย้อันนี้ฝ่ายเลยเฮ้ยจะชนแล้ว
ดูคริสต์มาสกูไอสัตว์คลิปคริสต์มาส special กู อุ้ยเหี้ย
เมรี่คริสต์มาสนะครับยังไงก็ Merry Christmas ชนต้นไม้
<laughs> ไม่ได้คริสต์มาสชนต้นไม้
โอ้
หนีโอ้งงไอ้เหี้ยรถกระบะ
ไอ้เหี้ย เหี้ยมึงดูในนี่ดิ
รถกูเก่าใช่มั้ย
นี่ไฟไหม้
อะไรไฟไหม้
ไอ้เหี้ยไฟไหม้
เฮ้ยเหี้ยไฟไหม้
เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยไฟไหม้
อ๋อกูเห็นแล้วเย้ย
อ้าว มึงมาอยู่นี่ได้ไงอะ
ไม่รู้
<laughs> อยู่นี่ได้ไงวะสัตว์ ตามกูมา เฮ้ย
มึงตามกูมาใช่ไหมเนี่ย
อยู่ดีๆไม่อยู่อยู่นี่ได้ไงเนี่ย
ตามไปมาเนี่ย
กูขับวนไปรั่วบูม
อ๋อ
บูม
เกิดเป็นโกโก้ครัชนะครับ
โอเคครับท่าน โอเค best rock and roll
โลพ่อ
เอ้ยเฮียมึงนำกูมึงนำกูเหรอเอาได้มึงคิดจะแข่งเหรอมึงคิดจะแข่งเหรอ มึงคิดจะแข่งเหรอ
เออโอ้ยเหี้ยแท็กซี่พ่อตาย
<laughs>
แท็กซี่พ่อมึงตาย
<laughs> เยเวช
พ่อ ตายฮะ
กูนำมึงเป็นล้านกว่าชาติแล้ว ว้าว
โอ้มึงเฮียโอ้ยเฮียแท็กซี่อีกแล้วกูเจอแท็กซี่บ่อยใช่ไหม
โอ้ย
กูตามตูดมึงมาแล้วกูกระเบะยานอะไรกัน
เออ ไอ้เหี้ยเจ้าพ่อเกอาเบะนี่วะ ด
ไงี
ฟ
นี่พ่อมากูเลี้ยวมาธรรมดาเลย
อื้อหืออื้อหือ
เออ อย่าคิดว่ากูจะไม่ทันมึง แปดแดดดิสายฟ้าเฮียเฮ้ยชนอีกแล้ว
โอเคครับ อ่า <laughs> มึงไปไหนวะไอ้สวิงกิ้ง โอเคครับ เอ่อ เราเสียเวลาพอแล้วครับ เรามาเล่นกันเลยดีกว่า มึงไปที่อะไรนะ โอควอเตอร์ หรือว่าไอเวลเวลคัมพามอนดีวะ เอาโอควอเตอร์ teleport ไป
โอคอเตอร์
เออ โอควอเตอร์
โอเคโอคอเตอร์เนาะ
เออ
เชียบอีไตอีไตโยโย แมปใหญ่ดีว่ะ
loading นานเนาะ
เออ โอ้มึงโหลดอยู่ไอ้สัตว์
นี่ไงได้แล้วไอ้สัตว์ มึงมีปัญหาเหรอ คอมกูกากอะ
เออไอ้คอม กาเฮ้ย
private match ไปเลยไอ้สัตว์
กูจะ private นะ
กู private ก่อนไอ้สัตว์
อ้าว ไอ้เหี้ย
Invite to race เนี่ย Invite to race แล้ว
แอคเซปแล้ว
accept แล้วใช่ไหม
แอคเซปแล้ว
กู enter แล้ว
แอคเซปแล้ว
enter lobby มึงมาเจอมารู้ดำรู้แดงเลย
กูอยู่
ครั้งนี้แข่งสุดท้ายแล้วนะเว้ย
รูเขียวรูฟ้าไอ้สัตว์กูบอกเลย
มึงสีเขียวกูสีขาวอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเกมอะไรวะ
ไอ้แพนด้านรก
พ่อมึงไอ้หีระเบิด
<laughs> โอ้ยมัวได้โลไอ้สัตว์
เดี๋ยวเลย กูอยากติวบ้างว่ะ มีคน ติว
มา มา
ข้าวหลังเฮียกูเล่นบีบีอยู่มึงเห็นไหม
กูไปแล้วไอ้เหี้ย
มึง อย่าให้กูได้ใช้ไอเทมนะเว้ย
มามามา เฮ้ย ห้ามใช้ไอ้สัตว์
นี่ อย่าให้กูให้ใช้ไอเทมนะเว้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแท็กซี่ ไอ้เหี้ยเห็นไหมแท็กซี่ไอ้สัตว์ โห กูเป็นอะไรกับแท็กซี่วะ
โอ้ ชิว
โหย
ๆตามกูไม่ได้หรอก
มึงจะเล่นนะ มึงจะเล่นเหรอ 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 ฮะ กูชนแหลกแล้วไอ้สัตว์
โอ้ ปู
อุ้ยเร่ง speed
เย้
เร่งเต็มที่เร่ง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 เกินเร่งเกินมันก็ชน เฮ้ย ไอ้เชี่ยสวิงกิ้งมึงมาเลย ไม่กูตบหัวมึงซะดีๆ
ผมไม่ชอบ ผมชอบแบบสวิงกิ้งครับ
<laughs> เสียงโคตรแอบแบว
นี่มันแบบสปินเลยนี่ว่า
โอ้ย
ร้อยแปดแล้วครับร้อยแปดแล้วครับร้อยสิบเอ็ดแล้วครับร้อยสิบสามแล้วครับร้อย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 พ่อง โอ้โหมึง โอ้ไอเต่าเอ้ย้ร้อยยี่หนึ่งสองสามเริ่มเลขสวยไว้เฮ้ย
โอ ไอ้เหี้ย
แฟตแดดดีไฟฟ้าโอ้
เอ้ยแม่มึงดิกูแพ้แล้วเนี่ยเพราะมึงเพราะแท็กซี่ ไอ้เชี่ยล้อ แม่งล้อใครวะ ไอ้สัตว์
ล้อพ่อ
ล้อแม่งโคตร โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮีย
กูจี้ตูดมึงแล้วเนี่ย
เรื่องของมึง
กูคือยาลาไนก้า
อย่าด่าวายไอ้แท็กซี่
กูมาแล้ว
ไม่ให้มึงตามหรอก
แน่ใจเหรอ ไอ้เหี้ยแม่ง
กูชนะ
ควย โอเคครับอ่าผมก็ แพ้คุณสวิงกิ้งนะครับครั้งนี้
แพ้
ก็เราเสมอกันหนึ่งหนึ่งจะเอาอีกรอบไหมครับรอบนี้เขารอบสุดท้ายรอบตัดสินเลยเอาไหม
มามามา
อ่าได้ได้ได้
มา กูไม่กลัวมึงหรอก
เออเออเออมึงมึงมึง private match กูมาไอ้สัส
มา <coughs> รีบสายฟ้า
มึง private match กูมา
เฮ้ย
เฮ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บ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 
ยีเนาะ
อ่าแล้วก็กลับมาอีกครั้งนะครับเนื่องจาก
เฮ้ยกูเลเวลสองแล้ว
เอ้ามึงเลเวลสองตั้งนานแล้วไอ้สัตว์
เลเวลสอง มากดเลยดิดิ
กูกดแล้ว
สิบ แปดเจ็ดหกห้าสี่
ห้า สี่
สาม
สามสองหนึ่ง let's go
ตู มเกิดเป็นโกโก้ครันช์
มึงมามึงมา มึงมา จัดไม้สุด
อ่านะ อ่านะครับ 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 อ่านะครับอ้าไว้นะครับอ้าไว้นะครับกูได้
อ่าแล้วก็ใส่เลยใช่ไหมชวก ใส่โอ้ยเฮียแม่งชนกู
เร็ว
ไอ้คุยไอ้สัตว์ขี้โกงไอ้เฮีย
นี่ขี้โกงเหี้ยอะไรขี้โกงเหี้ย
แม่ง มึงอะ มึงอะ โอ้ยชนกู ไอ้เฮียสวิงกิ้งกูจะตุ๋ยตูดมึง
ลองตุยตูดมาดิกูเปิดในตัดแน่ไอ้สัตว์ เย้ เย้
มาดิสัตว์
เย้
มึงมา
เฮีย
เฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว มึงมามึงมา โอ้ยเชี่ยสวิงกิ้งกาก
กูชอบแบบสวิงกิ้งนะ อย่ามารอกูดิ
<laughs> สวิงกิ้งกาก
กอบโค้ง
ห้ามใช้ของ
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ มึงแน่ใจเหรอ
แน่ใจ
เหมือนกูได้ยินเสียงฟูมยังไงไม่รู้นะเมื่อกี้
โอ้ อันนั้นก็ของอะไร
เออไอสัตว์ไอสัตว์ กวนตีนกู ได้ได้ได้ กูชนะแล้ว ฟวบ
สัตว์เลย
<laughs> โอ้มึงยังไม่เข้าเส้นชัยเลยอ่ะ
ก็มึงดันกู
<laughs> กาก โอ้กว่าจะเข้า
มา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  ครั้งนี้กูทุ่มสุดตัวไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้มึงจะเอาอีกเหรอ ยังไม่เข็ดใช่ไหม
อืม
<laughs> ได้ได้เดี๋ยวพี่จะสั่งสอนน้องเอง มึงอินไว้กูมาสัตว์
วันนี้ ครั้งนี้เป็นพาวมอนนะ
เออมึงอินไว้กูมา
แป๊บนึงดิ
กูจอดขี้อยู่ตรงนี้แหละ อุ้ยเหี้ยอะไรวะ มึงอยู่ไหน
กูชวนมึงแล้วนะ
อ้าวมันยังไม่เห็นออกมาเลย
ไอสัตว์ พ่อมึงตาย กดรีบก่อน เย่ ชบะอิตาอิตา ข้างในเสียวถึงใจ
เร็วดิไอ้เหี้ย
มึง กูไม่ได้แล้ว ทำไมกูทำไม่ได้แล้ววะ
เอองั้นกูทำเอง ดูครับถอยหลังอย่างเท่อะ
โอ้กาก
โอ้ย
เออกูได้ละ private match
เออเร็วมา
หมา หมา
ไอ้หมาเร็ว
มา
accept bitch
มาครับกด ready ไอ้มึงอะ
มามึงเจอกูมึงเจอกู
อ่า max speed กูร้อยห้าห้านะเอ้ยไม่ใช่ speed กู ร้อยห้าห้า max speed ร้อย สองร้อยเอ้ยไม่ใช่เอ้ยเฮียกูไม่
speed มึงร้อยห้าห้า speed กูร้อยหกสิบ
อีหอกหัก
อืม
แหลกแหลก
ง่ายๆไอ้เหี้ย แต่ตอนออกตัวมึงจะเร็วกว่าแค่นั้นเอง ใหญ่กูเล่นเบิร์นเอานะ กูจะชนมึงแหลกเลยไอ้เหี้ยแม่งใช้ของ
บ๊ายบายเจอกันที่
ไอ้สัตว์ใช้ของอะไอ้เหี้ยขี้โกงกูจะฆ่ามึงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ใช้ของ
เอ้ยชน
กูไปแล้ว อุ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย ทำไมกูใช้ของตอนนี้วะ กูก็โง่
เออมึงโง่
โง่ได้โล่เลย เหี้ยชน
ว้าว
เราจอดเลยเย็ดดีกว่า
รถกูโคตรขับโคตรนิ่มอ่ะ อ๋อเสียงอย่างกะ ปลาไหลแค่ขี้มูก
โอ้
มึงเคยเห็นนะ
เหี้ยแท็กซี่
<laughs> กูทิ้งมึงห่างไปเป็นหลายไมล์แล้วไอ้เหี้ย
ที่กูเจอแท็กซี่
แท็กซี่มันกาก โหยไอ้เหี้ยเอิร์ธกูไม่เห็นมึงใน map แล้วว่ะ
<laughs>
<laughs> ไอ้กาก โอ้ยมึงก็แค่ชนะกูแค่รอบเดียวเท่านั้นแหละ
ครับ ทำไมวะ
<laughs> อุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยรถเยอะชิบหายเลย ไอ้เหี้ยแท็กซี่ แท็กซี่
กูเชื่อว่ารถกูบินได้รถกู
ไอ้เหี้ยรถมึงมาแล้วอะ ทำไล่ตูดกูเลยอะ แม่งกูแม่งกระตุกอีกไอ้สัตว์
โอ้ โอ้โดนนำอีกแล้ว
<laughs> ตอแตเลยดิ
ลงมาก
โอ้ชนะแล้วเนี่ยดีฟเข้า X อื้อหือ ไอไอเอิร์ธมึงเข้าเส้นชัยเร็วดิกูเบื่อ <laughs> นอนรอ
ทำไมกูเป็นคนแบบนี้วะทำไมกูโง่เนี่ย
<laughs> โอเคครับทุกท่านนะครับผมก็ชนะอีกแล้วครับชัยชนะเป็นของ
มึงเอาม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 ึงมา
ชัยชนะเป็นของ Free four Killer นะครับ โอเคผมก็ขอผมก็ขอหยุด channel เอ้ยผมก็ขอหยุดแค่นี้นะครับอ่าคุณสวิงกิ้งคุณสวิงกิ้งคอครับคุณจะบอกลา say goodbye ท่านผู้ชมยังไงครับ
พ่อ
เอาดีๆไอสัตว์
ขอ เออสนุกคริสต์มาสเลย
พูดดังๆไอ้เหี้ย
Merry Christmas นะครับ
พูดดังๆ
บอกว่า Merry Christmas ไอ้ควาย
โอเคครับคุณทุกท่านได้ยินนะครับ
อม
อ่าผมก็
กูชวนแล้วกูชวนมึงแล้วมึงมาเลยมึงมาเถอะ
กูกด ignore ไปแล้วอะ
สัตว์
<laughs> โอเคครับผมก็แค่นี้ครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า